สวัสดีครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างหน่อยนะครับ เข้าสู่พันสุดท้ายครับ ในแสนซับครับผม การเดินทางเร็วๆ ครับ ขอบคุณแฟนคลับทั้งใหม่ทั้งเก่าครับ เข้ามาแล้วที่ช่วยดันช่วยเชียร์ครับผม ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วครับ แสนซับที่ตั้งเอาไว้ครับ ในบางประโอนคณีกรุบกรุบครับ สวัสดีครับพี่น้องต่างประเทศครับ แฟนคลับต่างประเทศ หลากหลายประเทศครับผม Say hello to everybody that seeing my YouTube channel ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ วันนี้ครับ วันแม่ครับ แต่ว่าบ้านอยู่ใกล้ๆ กับบ้านน้องหมิงครับ ก็มีภารกิจเหมือนกันนะครับผม แต่มาอัปเดตให้เบิ่งก่อนครับ ช่างก็ขึ้นไปฉาบส่วนสูงนะครับผม ช่วงนี้ก็ปิดงานในส่วนต่างๆ ครับ ด้านขวามือนี่ก็ฉาบไปแล้วครับ ตรงด้านหน้านี่ครับ ตรงมุกนี้ก็ฉาบไปแล้วที่เห็นเมื่อวานนี้ครับ ปูนด้านนอกจะแห้งไวครับ แห้งไวๆ ครับ เริ่มเป็นสีขาวครับ ก็ส่วนที่เป็นสีเทาๆ เข้มๆ ครับ น้ำอาจจะยังคายออกไม่หมดครับผม ช่างของเราเพิ่นก็บ่ได้หยุดครับ เขาจะหยุดตามลูปของเขาครับ ประมาณกลางๆ เดือนครับ ปลายเดือนครับ ที่เงินออกครับ เพิ่นก็จะขอหยุดบ้างครับ วันนี้ก็ยังมาเฮ็ดงานครับ ที่นี่คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 ครับ 0637899666 ครับพี่น้อง เบอร์นี้มีไลน์นะครับ เอาไปค้นหาไลน์ ID ได้เลยครับ ช่างก็เตรียมงานฉาบงานจับเสียมครับ ไล่งานกันไปครับ ผสมปูนกับผสมกันไปครับ ตามตำแหน่งแล้วก็หน้าที่ครับ ความถนัดแต่ละคนครับ พรสวรรค์แต่ละคนครับ อย่างเมื่อวานนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็มีข่าวดีครับ มีทาง ม.ราชภัฏครับ เพิ่นก็เข้ามาครับ คุยเรื่องหลายเรื่องครับ กับติดตามในคลิปศรีสะเกษสร้างบ้านครับ หรือว่าคลิปกิมหลังบ้านได้ทุกช่องครับผม ก็จะมีครับ เรื่องอะไรต่างๆนั่นนะครับผม ส่วนงานก่อสร้างของเราครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ตอนนี้ก็ ประมาณครึ่งกว่าๆนะครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์งานนะครับ เพราะว่า งานฉาบแล้วแล้วครับ งานต่อไปคือฝ้าแล้วก็หมวดปูกระเบื้องนะครับก็เดี๋ยวจะเข้ามาเรื่อยๆครับผม งานปูกระเบื้องนะครับ อีกเป็นอีกปาร์ตี้หนึ่งนะครับที่ช้ามากๆนะครับผม มันเป็นงานที่เริ่มจะละเอียดเพราะเรามี detail มาผสมเยอะมากครับ แฟนคลับแฟนเพลงที่เข้ามาก็ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ทีมสร้างบ้านศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เราเป็นทีมสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม มีอะไรเราก็จะเล่าสู่กันฟังครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในหมวดงานฉาบครับพี่น้องครับ หลักๆ คือฉาบครับ ตอนนี้ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันครับว่ามีงานอะไรเข้ามาหรือยังครับผม นะครับด้านข้างๆครับ ด้านบนก็เริ่มจับเสียมครับช่างอยู่ข้างบนครับ จับเสียมขอบหน้าต่างเอาไว้ครับ แล้วก็จะฉาบไล่มาเรื่อยๆครับ ที่ละขางที่ละขางครับ ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วครับผมจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะโดนกระแสโดนดราม่าครับก็ธรรมดานะครับ โลกออนไลน์ครับ คนรักเราก็มีคนชังเราก็มีที่เข้ามานะครับ มีทั้งสองฝากฝั่งครับ เราก็มีความสุขในงานของเราครับผม เดี๋ยวเราวนไปดูข้างหลังกันครับ มีอะไรบ้างครับ นี่ครับด้านหลังก็ ขึ้นปูนครับ ฉาบเหมือนกันครับ วันนี้ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับผม นั่งร้านก็ระเกะระกะเลยครับ อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าเราก็ แสดงตรงนี้เสร็จครับเราก็ต้องย้ายนั่งร้านไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับ อันนี้ก็ ฉาบด้านหลังครับ นู่นครับในบ้านห้องตุ๊กตามาเลยครับ ยาวมาเลยครับ มาถึงตรงบันไดออกหลังบ้านครับวันนี้ นี่ครับขึ้นมายืนบนห้องตุ๊กตาครับ ทางดาดฟ้าครับ วันนี้ก็มีฉาบตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวซูมกล้องให้ดู นี่ครับ ฉาบด้านหลังแล้วนะครับ เหลือส่วนสูงหลักๆก็เหลืออีกส่วนสูง แล้วก็ครัวครับคราวนี้ ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ช่างหน่อยนะครับผม จะถึงแสนซับแล้วครับ บรรยากาศรอบๆครับ ลมนี้เย็นๆครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับ ยังไม่แดดยังไม่ออกครับ จะรอดไหมครับ ขอให้รอดพ้นไปอีกหนึ่งวันนะครับ เพราะนี่ฉาบข้างนอกครับ บรรยากาศการลมเย็นๆครับ ช่างขึ้นปูนครับด้านหลังครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ หรือด้านซ้ายมือของบ้านครับ แล้วก็ด้านหลังของบ้านส่วนสูงๆครับ ยิ่งขาวๆอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไล่ไปทีละส่วนสองส่วนนะครับเนาะ มาเป็นกำลังใจให้ทีมสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ครับ เบื้องหลังการแสดงครับ ไม่ได้สวยหรูไม่ได้สวยงามครับ ไม่ได้สะอาดสะอ้านอย่างที่คิดนะครับ กว่าจะเป็นบ้านหนึ่งหลังครับ กว่าการแสดงจะผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับพี่น้องเอ๋ย ก็เหลือในห้องนี้ได้จับเสียมแล้วก็ฉาบต่อได้ครับ กว่าจะแสดงจบแต่ละวันครับ ผ่านไปก็ลุ้นฝนฟ้าอากาศด้วยครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ บางทีของมาส่งไม่ส่งครับ มีหลายเรื่องหลายราวครับที่อยู่เบื้องหลังครับ การแสดงที่สวยงามนี้ครับ เว้าสู่กันฟังครับ เดินขึ้นมาชั้น 2 ครับ ช่างก็ด้านขวามือนี่จับเสียมครับ จับเสียมไว้เพื่อได้ไล่ฉาบต่อไปครับ ตรงนี้ก็ช่างก็ฉาบอยู่ข้างนอกครับ ขึ้นปูนไว้ข้างนอกครับ นี่คือด้านนอกบ้าน ส่วนหน้าครับผม ชั้นบนครับ ส่วนข้างหลังก็ยังมีอะไรเพิ่มนะครับ ก็รอมาจับเสียมแล้วก็ไล่ฉาบข้างนอกครับ นี่ครับคือด้านในถ่ายออกไปครับ เป็นด้านหลังบ้านนะครับ นั่นคือห้องตุ๊กตาครับ ช่างก็ขึ้นปูนฉาบครับ ว่าม่วนกับม่วนพี่น้องเอ๋ย มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ ให้มาประกอบกันครับ ครับด้านหลังก็ยังไม่ได้ฉาบครับพี่น้องครับ คนกับด้านล่างก็ผสมปูน ป้ายปูนนะครับ มวลซืนโฮเซลด้วยพี่น้องเลย ในซอกในมุมเลยครับก็ เหมือนง่ายๆครับแต่ยากๆครับ ในซอกตรงนี้ครับกว่าจะปั่นปูนกว่าจะป้ายปูนลงไปจากบนลงล่างครับ
ถอยมาคุณจะไปอย่าง ไม่ไหม
เดี๋ยวเราไปข้างหน้าบ้านดีกว่าครับ นี่นะครับพี่น้องครับเบื้องหลังการทำงานที่สวยงามครับ ด้านหลังบ้านก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆครับ วุ่นวาย หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อนครับ ไม่ใช่ง่ายๆครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ค่อยเป็นค่อยไปครับเบื้องหลังครับไม่ได้สวยงามอย่างที่ทุกคนคิดนะครับผม นี่ครับคือส่วนด้านนอกบ้านนะครับผม เขามาเลยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทรายนะครับผม แสนซับใกล้ถึงฝั่งฝันนะครับเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วนะครับ เบื้องหลังความสวยงามครับพี่น้องครับก็คือก็อย่างที่เห็นนะครับบ้านแต่ละหลังก็จะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ บางคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่เข้าใจหรือเพิ่งเข้ามาใหม่ครับอันนี้คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับสาวน้อยเพชรแพงครับสร้างที่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองศรีสะเกษครับผม3ห้องนอน3ห้องน้ำครับ1ห้องครัว1ห้องโถงรับแขกครับแล้วก็ที่จอดรถด้านซ้ายมือที่เห็นนี่นะครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณหลายๆครับ